สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับนี่เป็นบรรยากาศ รถไฟนะครับจากห้วยขะยูงนะครับ จากช่วงตรงนี้นะครับไป บ้าน ท่าลาดนะครับตรงนี้นะครับ อุบลราชธานีนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูรถไฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ข้าวกำลังสีทองนะครับ ไม่ค่อยได้ได้เห็นนะบรรยากาศแบบนี้ เห็นสัญญาณไฟกระพริบก็เลยลงมาบันทึกคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนี่ครับมาแล้วครับรถไฟ เย้ มาแล้ว นครราชสีมาอุบลราชธานี กับบรรยากาศเส้นทางระหว่างหมู่บ้านที่ อุบลราชธานีนะครับอำเภอวารินชำราบนะครับในเส้นนี้ นี่คือไปห้วยขะยูงนะครับ นี่ครับเท้าเขาห้วยขะยูงกับงามครับนี่เหลืองอาราม เต็มท้องทุ่งนานะครับ นี่เส้นระหว่างหมู่บ้านนะครับ หนทางดีมากนะครับถนนดีมากนะครับ ทางรถไฟ อ่าเราหลบรถเกี่ยวนะครับเส้นทางมันเล็กเนาะ นี่แหละครับคือวิถีชาวนานะครับช่วงนี้ก็จะออกเก็บเกี่ยว นะครับในเส้นทางเส้นนี้นะครับนี่ครับบรรยากาศเส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับ ห้วยขะยูงไปบ้านท่าลาดนะครับ เรียกว่าเลียบทางรถไฟนะครับถนนเส้นนี้นะครับหลังจากดูรถไฟเสร็จก็มาดู เส้นทางเลียบทางรถไฟนะครับข้างๆเราเนี่ยนะครับ เป็นทาง เลียบทางรถไฟนะครับ อันนี้ก็ตัดออกสองสองหกนะครับนี่ เรามาจากห้วยขะยูงนะ วันนี้ ได้มารักษาตัวนะครับ ฝังเข็มนะครับ ให้กับตัวเองนะครับ ปวดขานะครับก็เลยมารักษาที่นี่นะครับก็เลยขากลับก็เลยได้เห็นรถไฟแล้วก็เป็นเส้นทางที่ผมกำลังกลับบ้านนะครับ เห็นทั้งรถถนนรถ ถนนรถยนต์และทางรถไฟคู่กันนะครับนี่ แต่ก่อนมันจะมีเสาโทรเลขเลย ในในในถนนก่อนนะ นี่ครับเราได้เห็นสองเส้นทางนะครับอันงดงามนะครับนี่ โอ้ทางหน่อยๆแต่ว่าสวยนะครับนี่มีต้นชาตินะครับต้นตะแบงสะแบงนะครับ มีต้นสะแบงต้นชาตินะครับ น่าจะใช่ต้นชาติเนาะแล้วก็ต้นสะแบงนะครับ สองชนิดนี่แหละครับ ในเส้นทาง ของการเดินทางในวันนี้นะครับ ได้มาเห็น บรรยากาศแบบนี้ก็อยาก ถ่ายคลิปมาฝากท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับ ข้าวกำลังสีทองนะครับบวก ท้องฟ้าสวยๆนะครับ ในเส้นทางที่ไม่ค่อยได้เคยมานะครับ ฝากถึงพี่น้องที่อยู่ห้วยขะยูง ที่ยังติดตามรับชมที่ติดตามรับชมนิคมออนทัวร์นะครับแล้วก็ ทาง ตำบลท่าลาดด้วยนะครับที่เป็น หรือว่าเคยเห็นเคยดูนิคมออนทัวร์ก็ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ อบตท่าลาดนะครับข้างหน้าเรา นครราชสีมาอุบลราชธานี บรรยากาศ วันนี้ที่อุบลราชธานีขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ